สวัสดีค่ะ
โอเค อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูพิเศษของนานากัน
ใช่นะซื้อมาจากเซเว่น
โอเคอ่ะทำยังไงกินยังไงอ่ะลูก
ก่อนแรก
นี่คืออะไร เค้กโอริโอเหรอ
คือ ใช่คือ
<coughs> มันคืออะไรนะ มินิบลูช็อกโกแลต
ริ มู ค่ะมินิมู
มินิ อ๋อมูสเหรอ อ๋อมูส
มู
มินิมูส อ่า โอเค
เทเลยชี
อ่ะ เลยครับ ทำยังไงกินยังไง เทลงไปเหรอ
เทลงไปหรือหยิบออกก่อนดี
อ่ะ ยังไง เอาแบบสะดวกหยิบก่อนหยิบออกก่อนดีกว่า
หยิบ
อ่ะ ใส่จานไว้หนึ่งถ้วย
โอเค
อืม โอเค อ่ะ
เราเดี๋ยวอีกอันหนึ่งเราจะกินเปล่า
ครับ
แล้วก็โอ้
โอ้ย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 
ใส่แบบช้ำๆแบบนี้เลย โอ้โอ้เยอะเยอะไปแล้ว
เออ
เยอะไปแล้ว
<laughs> ดีนะ เอาจานมาลอง โอเค แล้วก็กินใช่ป่ะ อ๋อ ถ้ามันแบบนมมันหมดเราก็เทนมเพิ่ม
อู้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 
อ่ะอ่ะอ่ะจับได้จับได้เราเช็ดมือ
อู้
บอกรสชาติหน่อยไง
น้ำมันอร่อยมากแต่ล่างกินยังไม่ถึง
อืม อ๋อต้องกินมูสข้างล่างด้วยเนาะใช่ป่ะเนี่ยวันนี้เรากินกับนมโรงเรียนนะไหนอ๋อโอเค
นี่
อร่อยไหมอ่าโอเค วันนี้เป็นเมนูพิเศษนะ เราซื้อเอ่อมินิมูสช็อกโกแลตนะครับ จากเซเว่นมาเป็นโอริโอแล้วก็มาเติมนมโรงเรียนกินกัน